สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองนับอะโวคาโดครับหนึ่งกิ่งจะมีทั้งหมดกี่ลูกเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้นี่
โอ้สิบแล้วมั้ง
พรีเซนเตอร์เราเป็น สุริยานะครับสุริยาเหมือนเดิม
ยาอะไร
ไปเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
จักหน่วยแล้วเมื่อกี้นี่
น่าจะแปดเก้าลูกแล้ว
แปดเก้าลูกเอาเริ่มไปเฮ้า
เอาเลยเหรอ
โอ้
ผมตัดไม่เร็วนะมันจะตัดมือผมนะเนี่ยมันจะตัดนิ้วผมนะ
เสียงไปใส่ละเออเอา เท่าไหร่แล้วนะ นับนับนะแม่
สอง
สิบสาม
โอ้สิบสี่
สิบสี่ สิบห้าโอ้
หก แปด
กิ่งอันนี้คือกิ่งเดียวนะครับนี่
ยี่สิบ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
สอง
กิ่งเดียวเด้ออันนี้ก็ดึงไว้อยู่นี่ให้น้อง <laughs> น้องสังนะครับ ดึงไว้ซอยนะครับนี่ เปิด
แปด สามสิบ
สามสิบแล้ว
สามสอง
อ่า
สามสี่ สามหก สามแปด
ห้าสิบหกแล้วครับ ฮอนร้อยป่ะนี่
อัลบาอิม
เอออะไรไปเอ็มสี่สิบ
อัลบาอิมคาอะไรอิมสแตม
เออ
อะไรอิมชโลดอะไรอิมอาบา
นี่ โอ้นับเป็นภาษาฮีบรูด้วยนะครับ ห้าสิบ ใครๆไม่ชิมบ่
เขาไม่ชิม
เออ ห้าสิบแล้วนะครับ โอ้งาเดียวกิ่งเดียวก็เป็นสุดตาสะอ่อนใช่ปะ
สิบสอง ห้าสิบสี่
โอ้
ห้าสิบหก อยู่ไทยผมขายลูกละแปดสิบเก้าแล้วเนี่ยถ้ากิ่งเดียวนี่เพราะประมาณหมื่น
ใช่เมื่อกี้เออก็มีคนคอมเมนต์เขาบอกว่ากิโลละไอ้ลูกละแปดสิบเก้าบาท
ใช่ใช่ใช่
ลูกเดียวนะ
ผมเคยขายอยู่
พันนี่แหละ
ผมขายอยู่ในห้างแต่ก่อนแต่มันเป็นของนิวซีแลนด์นะ
โอ้หมื่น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 เอาคือว่ามีเสียง
ของนิวซีแลนด์นะ
นิวซีแลนด์
อืม
อะโวคาโดพันนิวซีแลนด์
ของของอิสราเอลน่าจะไปไม่ถึงหรอกครับมัน
อดทนไว้ก่อนนะครับ เออเท่าไรแล้วเมื่อกี้นี่
เอาห้าสิบก็ได้ห้าสอง
ห้าสิบสอง
ห้าสี่
เปิดหาสิบสี่แล้วพี่น้องเอ้ยฮอดฮอดลอยบ่ดิบ่ฮอดนะน่าจะบ่ฮอดปะ
ห้าสิบหก ห้าสิบแปด
อืม โอ้กิ่งเดียวครับกิ่งเดียวต่อกันออกมานี่ครับแตกต่อออกมานี่
สองหกสี่ หกสิบหก
หกสิบหกแล้วนะครับ
ทำหน่อย
<laughs> มีหำหน่อยอีกโอ้
เจ็ดสิบเอากี่สิบไปเนี่ย
อืม เจ็ดสิบแล้ว
สอง เจ็ดสี่
อืม เจ็ดสิบสี่แล้วครับ
โอ้สูงหรอเจ็ดหก
ตอนนี้ได้ทั้งหมดเกือบจะเต็มสี่ถังแล้ว
เจ็ดแปด
เออ
แปดสิบ
เออเสียงเขามาแล้วเมื่อกี้นี่ เออ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองอู้ฮอนลอยได้อยู่นี่นี่ยังเหลืออีกฝั่งอีกอยู่
แปดสิบสี่
เออ
ไกลไกลแล้วนะ
ไก่ลอยเนาะ
แปดสิบหก
เดี๋ยวยังเดือนหนึ่ง
โอ
แปด้สิบแปด
แปดสิบแปดแล้วครับ
ชมูนิม
เก้าสิบ
เฮ้ยไม่รู้เก้าสิบ
เอ้ยได้อีกแล้วนี่แล้วนี่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
ผู้เดียวทั้งเทิงผู้เดียวเอาถึงมัน
โอ้ยไก่ คุณน่ะเก้าสิบห้าเก้าสิบหก
เก้าหก เจ็ดเก้าแปด
ก็โอ้
เอาเก้า
หนึ่งร้อย
ร้อยเอาร้อยเดียวพอเอาร้อยเดียวพอแล้ว
บาท นี่ครับ
ใกล้เกิน
แค่กิ่งเดียวนะครับนี่ สุดยอดเลยครับอะโวคาโดพัน บี แอล นะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้หมดแล้ว
โอ้
หนึ่งร้อยลูกสี่ถังครับ
ขายขายไทยลูกละแปดสิบเก้าบาทแล้วเนี่ย
ลูกลูกละแปดสิบเก้าบาท
โอ้กิ่งเดียวนี่แปดเก้าพันแล้วเนี่ย
ร้อยหน่วย กิ่งเดียวราคาแปดเก้าพัน
โอ้มันบุรวยพี่สายคนไหม
ปวดปวดโพเนาะ
อืม
สุดยอดดีดีป่ะ
เขาไปตัวขายที่รถอยู่ไทย
<laughs> เนี่ยบรรยากาศเก็บอะโวคาโดสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็เปิดฤดูกาลพันธุ์ใหม่ก็คือพันธุ์กาลินนะครับ อันนี้ก็หมดแล้ววันนี้ ครับเหตุการณ์ก็ปกติครับ อัปเดตสถานการณ์วันนี้หน่อย
หอนไรเหลี่ยมตาเหลี่ยมตาโอ้ย
เดี๋ยวเหลื่อมตาเออภาพนี้รอไป
ขวาต้องหอน
รอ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  สุดยอดเลยครับ ยังไงก็ฝาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ใส่ให้หล่อนะครับวันนี้ใส่คือกิ่งมันจะแทงตาครับ
ทีมันจะแทงตา มันเลี่ยมตานะ
โอ้ดีดปั๊บปั๊บดีอย่างเงี้ย
มันเลี่ยมตาไหม
เหลี่ยมตานำ
เออเลี่ยมตานำ โอเคโอ้อันนี้ยังเก็บบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกหลายเลยครับนี่
เนี่ยได้ได้
เออ
โอ้เป็นเป็นร้อยกว่าไปหรอปะ
ทำไมเขาถึงเก็บให้มันเป็นแข็งนะครับ เขาจะไปชุบน้ำยาอีกใช่ไหม
เนี่ย
โอ้เขาจะไปชุบน้ำยาอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับ
มันเป็นพันมันเป็นพันที่อยู่ได้นานนะมันเลย
อืมอยู่ได้นานมากเลยหนึ่งปี
เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเลยผมเห็นเนี่ย
มันบ่สุกค่าตัวนี่แหละเงินไปแต่เงินอีหลีเนาะ
คันมันบอกม่วงเลยล่นไปแล้ววะเนี่ย
เนาะ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
โอ้ยยังไม่ไหวแล้ว พูดพูด เฮ้ยปิดท้ายนะมันว่าพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเงี้ยยังพุ่นอ่ะ เออไอ้นู่นอ่ะ